สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้ก็มาทำน้ำหอมไล่แมลงกันนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำทำน้ำหมักยาเส้นไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะนำไปฉีดพ่นสลับกับตัวน้ำหมักยาเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ เราจะใช้หัวหอมหนึ่งหัวนะคะ หอมนี้จะเป็นหอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าบีโบก็จะเลือกหอมแขกมานะคะหนึ่งหัวนะคะ เราก็เอามาหั่นค่ะ หั่นเสร็จแล้วเพื่อนจะเพื่อนๆจะนะพาไปตำหรือปั่นก็ได้นะคะ บีโบจะใช้วิธีการตำนะคะ เพราะว่าจะเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกกว่านะเผื่อบางคนไม่มีเครื่องปั่นอะไรเนี่ย เอาแบบเราทำง่ายๆได้เลยนะคะ หรือไม่มีที่ที่ตำก็ตีเอานะคะ ตีเอาพอแหลกนะคะ แต่ว่าปั่นหรือตำมันก็จะได้ความละเอียดมากกว่านะคะ บีโบจะตำนะคะพอตำละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ บีโบจะใช้หัวหอมหนึ่งหัวต่อน้ำสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ ก็คือปั่นให้น้ำมันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำหอมที่เราได้เนี่ยไปกรองนะคะ หลังจากที่เรากรองเอากากหรือเนื้อของหัวหอมออกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำหอมนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำตัวน้ำที่เราปั่นน้ำหอมที่ที่ตำหรือปั่นแล้วนะคะ ก็มาผสมกับน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะถ้าเราได้น้ำหอมหนึ่งแก้วนะคะ ก็ต้องใช้น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว อันนี้ได้สัดส่วนที่บีโบใช้ก็คือน้ำหัวหอมสองร้อยมลนะคะ ก็จะใช้น้ำเปล่าสองร้อยมลนะคะ แล้วก็ใส่ผสมกันนะคะหกไปนิดหน่อยค่ะ ได้เต็มหนึ่งฟอกกี้พอดีนะคะ จากนั้นเราก็นำมาฉีดพ่นตามต้นไม้ของเรานะคะ นี่ก็เป็นกล้วยไม้ดินนะคะ เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ บีโบก็จะฉีดพ่นหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับหรือเป็นพืชสวนครัวนะคะ ก็จะใช้สลับกับตัวน้ำหมักยาเส้นนะคะ ตัวที่เป็นน้ำหอมหรือน้ำหมักนะคะ ที่เราทำด้วยวิธีง่ายๆเนี่ย บีโบจะเน้นเกี่ยวกับ การไล่แมลงนะคะ ซึ่งบีโบว่ามัน มันได้ผลอยู่นะคะควบคู่กับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การเอาใจใส่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เวลาฉีดเนี่ยเราก็จะฉีดในช่วงระยะเวลาตอนเย็นเหมือนกันนะคะ เหมือนที่เราฉีดน้ำหมักยาเส้นหรือตัวสารกำจัดแมลงอื่นๆนะคะ เพราะมันเป็นเวลา ของศัตรูพืชนะคะ ที่จะออกมา กัดกินพืชของเรานะคะ ก็จะมาฉีดดูแลในตัวเดิมๆนะคะ นี่ก็เป็นผักสวนครัวนะคะ นี่ก็เป็นบวบนะคะ ยังอยู่ดีอยู่ค่ะ มดแดงอาจจะเยอะสักหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มดแดงก็ให้เฝ้าบวบไปก่อน สำหรับตัวน้ำหัวหอมเนี่ยนะคะ ที่เราทำใช้เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะว่าหากเราทำแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้หมดภายในครั้งเดียวนะคะ เราไม่สามารถเก็บไว้ได้นานๆนะคะ เพราะมันจะทำให้ฤทธิ์ของหัวหอมเนี่ยจางหายไป แล้วก็จะมีผลต่อการไล่แมลงด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำก็คือทำให้พอใช้ในหนึ่งครั้ง แล้วก็ควรจะใช้ให้หมดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ